สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ อบอุ่นครับ อยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วก่อนในคลิปนี้นะผมเราก็จะมาเล่นปืนกระบอกใหม่ใน Battle Pass ซีซั่นนี้กันนะครับผม ซึ่งก็คือปืน PP19 Bizon นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าปืนกระบอกใหม่นะฮะ ทุกคนก็จะได้ในเลเวลที่ 21 นะครับผม ซึ่งแน่นอนลวดลายตัวปืนก็จะเป็นดังนี้นะครับผม นี่ แน่นอนนะครับผมว่าคนที่เติมแบบ PB Pass นะฮะก็จะได้ PP19 Bizon ในระดับ Epic เลยนะผมลวดลายก็จะเป็นดังนี้เลยนะฮะ ดูสิครับผมซากุระโอ้โหโคตรงดช่วยฉดงดงาม แน่นอนนะครับผมเราจะมาดู stat ของปืน PP19 Bizon กันดีกว่านะครับผม stat ของมันนะฮะ damage อยู่ที่ 41 แม่นยำอยู่ที่ 62 ระยะยิงอยู่ที่ 52 อัตราลั่นกระสุนอยู่ที่ 65 ความคล่องตัวอยู่ที่ 102 แล้วก็ควบคุมอยู่ที่ 64 นะผม ถือว่าปืนนี้เป็นปืนที่ถือว่าเบาใช้ได้เลยนะผม เดี๋ยวเรามาลอง test กันใน Training Mode ว่าวิธีกระสุนจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เรามาดูวิธีกระสุนดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บโอเค ตกละ มา โอ้โห เดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองยิงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม อุ๊ปะ บอกเลยว่าเบอร์นี้ปืนดี เดี๋ยวเรามาแบบลองตูดกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไง นี่ บอกเลยว่าแค่ใช้นิ้วตูดลงหรือใช้ gyro แบบคว่ำลงนะครับบอกเลยว่าเป็นปืนที่แบบนิ่งจัดๆนะฮะ มา วิธีกระสุนพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่า damage มันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาส่วนตรงขาก่อน แม่ไปโอ้โห20ตรงลำตัวบ้างสิ แม่ไปอู้26ส่วนหัวบ้าง แม่ไปอู้หู31นะผมบอกเลยว่าส่วนขานะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ5นัดสังหารได้นะ5-6 นัดสังหารได้นะครับผม มาดูส่วนตัวกับส่วนหัวนะบอกเลยว่าอาจจะประมาณ 4-5 นัดสังหารได้นะฮะ มาลอง20 เมตรกันบ้างดีว่า20 เมตร damage จะเป็นยังไงนะครับผม อุ้ยรูก็เล็กๆโอเคเปิด gyro ละแล้วเรามา test กันเลยนะฮะ โอ้โหตรงขา damage 17นะฮะ ลำตัวนะครับผม22แล้วก็ส่วนหัวนะฮะ26นะครับผมบอกเลยว่าส่วนขาดีนะฮะอาจจะประมาณ 6-7 นัดสังหารได้นะครับผม แล้วก็ส่วนลำตัวบนนะฮะผมก็จะประมาณ 4-5 นัดตายได้นะครับผมแล้วก็ส่วนหัวก็จะประมาณ 4 นัดตายเหมือนเดิมนะครับผม มาลอง 40 เมตรกันบ้างนะฮะ 40 เมตรนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหเล็งยากมากนะฮะโดนละโดนละ เมื่อกี้แป๊บๆเห็นเป็น 12 นะฮะส่วนตัวก็ 12 นะฮะแล้วก็มาส่วนหัวบ้างนะครับผม เฮ้ยโดนที โอเคนะครับผมแน่นอนว่าตัวส่วนตัวกาขากับลำตัวนะผมก็จะประมาณ 7-8 นัดตายนะผมแล้วก็ส่วนหัวอาจจะประมาณ 5-7 นัดตายได้นะผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีกระสุนของปืนแล้วก็ damage ที่จะสังหารได้นะผม แล้วก็แน่นอนนะผมปืนกระบอกนี้นะฮะความพิเศษของมันก็จะเป็นการแบบว่าวิ่งเร็วด้วยแล้วก็กระสุนที่บอกเลยว่าเยอะจัดๆเลยนะผมถ้าใส่ magazine เพิ่มนี้บอกเลยว่าโอ้โห80กว่านัดนี้กาดกระสุนได้แบบสบายแน่นอนนะฮะมาดูกันสิว่าเราจะสาดกระสุนได้สนุกสักแค่ไหนก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับผม มาเริ่มตาแรกก็แฮงกี้ยัดเลยสินะดูสิว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เอ๊ะแป๊บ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  ลบลบลบดีกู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 ดีไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เฮ้ยเกือบตาย ปึ๊บมา ขอตะล่อมหลังหน่อยสิ ฮัลโหลจะฮัลโหลสวัสดีบอไอ้อยู่ไม่ตายอะไรเว้ยชิบอีจิ๊บ อีจิ๊บอยู่ไหนฮัลโหลโอ้โหสองตัว อู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วจ้าอยู่ไหนเฮ้ยสวัสดีครับผมนี่แน่ไปอีกตัวไปอีกตัวไปอีกตัวกระสุนกูหมด มีคนวางสนิทกันละนี่ต้องยิงให้พังหน่อยเดี๋ยวยิงคนแป๊บนึงโอเคมายิงให้พังยิงให้พังอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บหลบแป๊บ ขอยิงให้พังก่อนโอเค ฮูราสปะเฮ เอ้ยไม่โดนใช้ปืนพกคู่ยิงชั้นงั้นเหรอเฮ้ยนี่แน่ อู้ของดีมาแล้ว มาขอควิดเลยกันนี่แน่ ดูสิอีกตัวอยู่ไหนอุ๊ข้างบนข้างบนปึ๊บพับเชฟนี่ฟุบฟับรับโชคมาอยู่ไหนอย่างนี้นี่ชนไปอีกหนึ่ง เฮ้ย นี่อุ้ยไม่โดนโดนพลลาปะโถยอีกตัวอยู่ไหน เฮ้ยอย่าโอ้ไม่ทันแม่งเอ้ยหมดก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบชุบเอา ชุบเอาไม่จะเอา กว่าจะขึ้นได้ปะโถ เฮ้ยเฮ้ย FK ดูตานี่ไปอีกหนึ่งชุบ นี่ไปอีกหนึ่ง โอเคเฮ้ย เฮ้ยมีคนตามนะ นี่แน่ไปหนึ่ง จูซี่มีคนอยู่ใส มันมีอยู่ใส เอาแก๊สโนวาไปก่อนเอ้ยอุ้ยค้างนี่แน่ไปตัว UAV ใช่ไหมนี่ยิงพังไปซะก่อนโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนอุ้ยใจแป้วเมื่อกี้ไหนช็อกอาซีจ๋า นี่เอาไปเลยแล้วก็มากระทิงประจันบานมาแล้ว นี่แน่คุยไปทีนึง เฮ้ยมีตัว นี่
Rocket Launcher.
แน่คุยไปทีนึงโอ้ลิช มาต่อกันเลยกับตาที่สองเอาทำไมไปกิน เฮ้ยหน้าผมดีคนนึง นี่ เอ้ยไม่ตายโถ่เอ้ย โชว์โง่ให้กันดูอีกแล้วกู ดูซิว่าเราจะตะล่อมไซแล้วมันจะมีคนไหมโอ้โหหนึ่งคนไอ้ชิบหนีไม่ตายอู้โดนเธอไหมอีอ้าวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วฮ่า ตายไปหนึ่งสวยงามอุ้ยอย่าหันหลังให้ศัตรูเฮ้ยอีกตัว นี่แน่ เดี๋ยวโอ้โหไม่เห็นอ้าวเดี๋ยวว่าทีมเดียวกัน อย่ามายึดบีพี่ไม่อนุญาตนี่ไหนนี่ไหนอย่ามายึดบีไม่อนุญาตนะเฮ้ยหยุดไว้โอ้โห เอ้ยอุ้ยไม่ตายอยู่ไหนจ๊ะชุบชุบ อุ้ยกับตายไปตัวเอ้ยนิดเดียวเอง ฮัลโหลโอ้โหโอ้โหมันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆเปิดอยู่แป๊บชักปซีมาโอเค อยู่ใส นี่ตายไปหนึ่งอู้ข้างบน นี่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกเฮ้ยมันยึดบีวะมันยึดบีอะคิดจะยึดบีอย่างนั้นเหรอขอตะล่อมหลังด้วยกันนะปึ๊บ ฮันเน่ไม่ได้กินพี่หรอก ไหนเอ้ยอู้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไม่ตายเอ้ย เฮ้ย enemy sight อ้าวโดนลัดโถ อยู่ไหนเอกอยู่ไหนเอกอุ้ยคักอยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยจะ ขอ เอาดิแล้วกันโหไม่โดนปะโถเอ้ยอยู่ใส่วะ ไหนวะโอ้โอ้อยู่ไหนเอ่ยอู้สไนสไนชับแป๊บแป๊บเอ้ยหลบหลบเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเฮ้ย กินไปหนึ่ง โอ้โหมันจะยึดบีมันจะยึดบีอย่ายึดเด็ดขาด รับไปซะปึ๊บ เดี๋ยววาง นี่ก่อนโอเค ฮู้ นี่แน่มามอบต่อหน้าข้าอย่างนี้ไม่ได้อู้มีสองตัว อร่อยสิครับผม ไหนอีกโอ้โห จะ
お前はもう死んでいる。何？
ไม่โดน โอ้โหทูพีเพิล ป้าไปหนึ่งเจ็บ สวยงามมากเพื่อนเดี๋ยวใส่โทฟี่ไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปจุดเกิดซีกันเลยดีกว่า เฮ้ยแชป ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้โหเฮ้ย ไปอีกหนึ่ง โอเค อยู่ไหนเอกฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนโอ้อีกตัวเอ้ยตัวเดิมนี่วะตัวเดิมนี่วะ ไม่ทันเอ้ย ไม่ตาย นี่ล่าเลยด้วยกัน <laughs> โอเคได้เวลานรกของพวกเองแล้วล่ะ ได้เวลาวีโทประจันบานแล้วโอ้โหโดนลาไปโถเอ้ย ยังมีสองน้ามีสองน้ามีสองอย่าคิดยึดบีอย่าคิดจะยึดบีนะอุ้ยไปโถไม่โดนโหยอันนี้ละไอ้ตัวนี้ขอไอ้จะ ไอ้โดนสักที ดีไม่ทันโอ้ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยมันมาอีกรอบมันมาตรงนี้อีกรอบโอเคโดนโอ้ยมีตัวเฮ้ยมีสองตัว ย่า อ้าว จบแล้วเลย ยังไม่หายหิวเลยอ่ะ